สถานที่ที่มากด้วยเรื่องราว ทั้งประวัติศาสตร์ และธรรมชาติ แพร่ เรื่องราวประวัติศาสตร์มากมายที่ถูกเล่าผ่านร้านกาแฟสุดแนว กาแฟแห่งระเบิด เดินทางตามรอยอดีต ที่สถานีรถไฟบ้านปิน ที่ถูกสร้างด้วยศิลปะยุโรป อายุกว่า100 ปี ต่อกันด้วยตำนานศาสนาที่ยังคงเล่าขานกันณวัดศรีดอนคำ วัดประจำเมืองของจังหวัดแพร่ คุ้มเจ้าหลวง จุดเริ่มต้นของการรวมสยามประเทศ ที่สวยงาม และน่าค้นหา ศึกษาเส้นทางธรรมชาติ ศาสตร์แห่งธรณีวิทยา ที่แพะเมืองผี แก่งเสือเต้นที่พาดผ่านแม่น้ำยมกับธรรมชาติที่รอการหาคำตอบ จังหวัดเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ แพร่